สวัสดีครับ แลนตำโคกแตกมาอีกแล้ว วันนี้จะพามาชม ตำตีนไก่ ตีนไก่เผ็ดๆ ปรับให้เข้าที่ มันแสงไหม โอเค ตำตีนไก่
หลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์ กำลังจะพูดอยู่พอดี <laughs> หลังสงกรานต์ครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 20 เมษา ถ่ายให้ดู หนึ่งตำ ตำตีนไก่ ช่วงนี้ของแพงครับ
แพงมาก
มะเขือเทศแพง มะละกอแพง แต่ไม่เป็นไร เราใจรัก ตำคือเก่า ตำอยู่บนรถเหมือนเดิมครับ นี้ตำกินเองครับ เอา ยั่ว ยั่ว ยั่วไป ตีนไก่ครึ่งกิโล แม่งแบบไม่ตัดไม่หั่นเลยครับ
โอ้
ไม่ตัดไม่หั่น เอาเป็นตีน ล้วนๆ ตำกินเองครับ โอ้ สโลโมชั่นเหลือเกิน
แซ่บนัว
เผ็ดบ่ สั่งแบบเผ็ดๆ นะนี่
เผ็ดสิ
เบิ่งพี่น้อง
ตีนเน้นๆ จ้า
ตีนคักตีนแน่ ตีนอีหลีเหรอ อะไรวะ
ไปเริ่มชิมก่อน ขออนุญาตชิม เผ็ดไหม
ฟาด เอาเปรี้ยวๆเด้อ
อืม เปรี้ยวเหรอ
นี่ โอเคพอแล้ว ตำกินเองครับพี่น้องเลยสั่ง เปรี้ยวพิเศษ ขออภัย FC ที่ยังไม่กินข้าว ฝาก FC ใกล้ไกลฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราสองคนด้วย โอ้ จะกินเหลือไหมเนี่ย เอิงพี่น้องตำตีนครับ ตำตีน
ตำตีนไก่ค่ะ มาย่าไม่กินตำตีนไก่นะไม่นั่ง
ได้เวลากินแล้วครับ กินครับพี่น้องกิน คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ตำตีนไก่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ